ทักทายเพื่อนๆ FC และเพื่อนๆทุกคนนะคะ พี่ป้านาอาค่ะ ทักทายยามเย็นจากประเทศเยอรมนีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ในบ้านผักนะคะ หรือเรือนกระจกที่เราไว้ปลูกผักสวนครัว ตอนนี้ต้นหอมแดงหรือหอมแขกค่ะ ที่เรานำมาปลูกในช่วงฤดูใบไม้ผลิเราซื้อมาประมาณถุงหนึ่งนะคะ มาปลูกแค่รับประทานนะคะ ตอนนี้เขาสวยนะคะ แตกใบงามมากๆ หลังจากที่เรานะคะเก็บกินได้ประมาณเกือบ 2-3 อาทิตย์นะคะ ตัดไปผัดใส่ไข่เจียว แล้วก็ใส่ลาบนะคะ ใส่อาหารทุกอย่างที่เราปรุงที่เราอยากทำหรือแกงอ่อมนะคะ แล้วทีนี้เราตัดไปแค่ 2-3 อาทิตย์เขาก็แตกใบขึ้นมาใหม่ค่ะ และทีนี้เราก็ได้ไปร้านขายผักมานะคะ แล้วเราก็ได้ผักมาปลูกเยอะแยะเลยค่ะ ทีนี้เราก็เลยต้องมาถอนต้นหอมแขกออกนะคะ
เราแกะแล้วเราก็มาลอกออกเลยค่ะ อันนี้กินได้แล้วนี่ ปลูกแล้วก็กินได้แล้ว หอมนี่ปลูกง่ายมากๆค่ะนี่
วันนี้เราก็ใช้ขาตั้งกล้องแบบหมุนเองตามธรรมชาตินะคะ เขาก็จะโฟกัสแล้วเขาก็จะหมุนเองค่ะ เราก็จะวุ่นวายกับกล้องนิดนึงนะคะ ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ เรามาต่อเลยค่ะ หลังจากนอกเรื่องไปนะคะ หลังจากที่ว่าเราถอนเรียบร้อย เราก็จะมาลอกใบที่เขาไม่สวยออกค่ะ ลอกออกแล้วเราก็จะมาตัดรากนะคะ แล้วก็ไปล้างน้ำทำความสะอาดค่ะ
เราก็จะไปล้างทำความสะอาด
หอมแดงปลูกง่ายนะคะ จะปลูกในกระถาง หรือว่าจะปลูกในฮกวีดหรือลงดินเลยค่ะ แค่เรารดน้ำเขาก็ขึ้นง่ายๆเลยค่ะ ถอนไปนี้ก็เก็บกินแทบไม่ทันแล้วค่ะ เราก็จะไปใส่ถุงพลาสติกแล้วแช่ตู้เย็นไว้นะคะ วันไหนที่ทำอาหารเราก็จะเอาออกมาทำนั่นเองค่ะ
ลอกใบที่ไม่สวยทิ้ง
เราซื้อมาแค่ถุงหนึ่งไม่เยอะนะคะ แต่พอเขาออกมาก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยค่ะ เอาไปกินกับส้มตำก็อร่อยนะคะ ที่ได้ยินเสียงก็จะเป็นเสียงฝนนะคะ กำลังจะตกหรือรินมาเรื่อยๆค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราอยู่ในบ้านผักค่ะ ก็ไม่เปียกนะคะ แต่อากาศค่อนข้างที่จะเย็นนิดนึงค่ะ เห็นที่ใส่เสื้อวอร์มไหมคะ เพราะว่าอากาศเย็นนั่นเองค่ะ ถ้าฝนตกอากาศก็ค่อนข้างที่จะเย็นมากๆค่ะ
เนี่ยสวยมากเลยจ้ะ
เราก็จะมาถอนหอมนะคะ ออกให้หมดเลยค่ะ แล้วเราจะซื้อมาปลูกใหม่นั่นเองนะคะ ซื้อมาถุงหนึ่งเหมือนเดิมค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าช็อปที่ขายจะมีอีกไหมนะคะ เพราะว่าเขาจะมีขายในช่วงฤดูใบไม้ผลินั่นเอง แต่ถ้าไปซื้อนะคะ เราก็ไปช็อปที่เขาขายผักหรือขายต้นไม้นะคะ ในช่วงหน้าร้อนค่ะ เราก็จะมีแบบสำเร็จรูปที่เขาเพาะให้เรียบร้อยนะคะ หรือเราจะซื้อแบบเมล็ดพันธุ์มาเพาะปลูกเองก็ได้ค่ะ แต่ถ้าอยากรวดเร็วนะคะ เราก็ซื้อต้นที่เขาเพาะแล้วนะมาปลูกได้เลยค่ะ แต่ถ้าเราอยากประหยัดตังค์เราก็ซื้อเมล็ดมาเพาะปลูกเองค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาก่อนพบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย